ทักทายจากสะใภ้บ้านนอกสวีเดนค่ะ วันนี้เราจะเอาคลองส่งน้ำที่ไม่ใช่แค่คลองส่งน้ำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่ใช่แค่คลองส่งน้ำ คลองส่งน้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้สร้างมานานแสนนานมากเลยค่ะ คนสมัยก่อนเขาจะใช้คลองส่งน้ำอันนี้นะคะ เอาไว้ส่งน้ำแล้วก็เอาไว้เป็นประตูเปิดปิดน้ำเอาไว้ให้เรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แผ่นไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ นี่ก็คือประตูเปิดปิดน้ำค่ะ เวลาเรือที่ต้องการข้ามฟากนะคะ เขาก็จะทำการเปิดประตูขั้นแรกค่ะ ให้เรือเข้ามา พอเรือเข้ามาอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ เขาก็จะทำการปิด แล้วก็จะเปิดน้ำอีกฝั่งหนึ่งให้น้ำไหลเข้ามา จนน้ำไหลเข้ามาระดับน้ำที่เรือสามารถจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วเขาก็จะปล่อยให้เรือข้ามไปค่ะ และสะพานข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะปิดเปิดได้ค่ะ เวลาที่เรือข้ามมาสะพานตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะคะ แล้วเรือก็จะสามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ กลไกการทำงานของประตูเปิดปิดน้ำนะคะ เขาจะใช้แรงคนหมุนค่ะ เพราะจะไม่มีมอเตอร์ช่วย เพราะสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าค่ะ ก็เลยต้องใช้แรงคนหมุนเฟืองที่อยู่ข้างๆนี้ แล้วก็เปิดให้ประตูเปิดปิดค่ะ ส่วนสะพานที่เห็นนี้เขาเพิ่งทำการบูรณะใหม่ก็เลยมีไฟฟ้าเลยทำให้การยกสะพานขึ้นเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ เพราะเขาใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยแล้วตอนนี้ และนี่ก็คือคลองส่งน้ำที่ไม่ใช่แค่คลองส่งน้ำอย่างเดียวค่ะ ยังเป็นที่คมนาคมให้กับเรือได้ผ่านไปผ่านมา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ